ครับให้เราทำการจิ้มซิมออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ ครับใส่ Rsim ที่เราจะใช้งานนะครับเข้าไป นะครับ เพื่อ Active เข้าสู่หน้าเมนูหลักพร้อมกับการตั้งค่าไปในตัวนะครับ ตัวนี้เราเช็คโอเปอเรเตอร์แล้วเป็นของ SoftBank นะครับเป็นของ Japan Japan มีผู้ให้บริการระบบ 2 ค่าย 3 ค่ายหลักๆ ก็จะมี SoftBank KDDI แล้วก็ AU นะครับตัวนี้เราเช็คออกมาแล้วนะครับ ผู้ให้บริการระบบนั้นเป็น Japan SoftBank ครับเราก็ใส่ซิมเข้าไป ใส่ Rsim เข้าไปพร้อมกับซิมการ์ดที่เราจะใช้งานนะครับ หลังจากนั้นก็ นะครับทำการ ใส่ stealth ซิมกับซิมที่เราจะใช้นะครับ เข้าไปพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเมนูของ Rsim ก็จะเด้งขึ้นมานะครับพอเมนูของ Rsim เด้งขึ้นมาปุ๊บเราเอา IMEI ไปเช็คผู้ให้บริการระบบเรารู้แล้วว่าเครื่องตัวนี้เป็นของ Japan ผู้ให้บริการระบบคือ SoftBank ถ้าเราใส่ซิมไทยเข้าไปจะไม่สามารถ Active ได้นะครับต้องใช้ Rsim เข้าไปล่อนะครับเราก็กด Japan SoftBank นะครับแล้วก็เลือก ด้านบนนี้นะครับให้เลือกเป็นหัวข้อแรกนะครับ i5 ถึง i7 ไอหัวข้อที่ 2 โทษทีนะครับหลังจากนั้นเลือกโหมดนะครับเป็นโหมด iOS 10 โหมด M2 นะครับ แล้วกด accept พอกด accept เสร็จปุ๊บนะครับขั้นตอนนี้ให้จิ้มซิมออกทีหนึ่ง นะครับ จิ้มรอยไว้นะครับแล้วก็ตบใหม่อีกรอบหนึ่ง กด back กลับไปดูนะครับก่อนหน้านี้เราจะ Active ไม่ได้ เป็นการใช้ Rsim Activate Operator นะครับเพื่อเข้าสู่หน้าเมนูหลักเห็นไหมครับ สัญญาณโทรศัพท์ก็จะมา โดยการใช้ Rsim ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ที่ถูก relog นะครับโดยผู้ให้บริการระบบจาก SoftBank